โอเคฮะ สวัสดีฮะ ตอนนี้ทุกคนอยู่ในช่องของผมนะฮะ ผม Slam Underz ตอนนี้จะกลับมาเปิดคอนเทนต์พิเศษ Seven Knight กันต่อนะฮะ ไม่ต้องพูดวันละ ผมจำวันไม่ได้ไปตั้งแต่ครั้งที่แล้วแล้วมา แต่ตารางผมก็เปิดช่องขาวจะหมดแล้วนะฮะ มันช่องขาวจะหมดวันนี้นี่แหละฮะ มาครับสี่ดาวครับ ไปจัดไป มา มาสิครับ รออะไรอุ้ย มาสิครับ กูว่าช่องดำนะเนี่ย ช่องดำครับไอที่เปิดมาเนี่ยแบบ ก็ไม่เป็นไรฮะ แต่วันนี้เราจะอยู่กันยาวๆหน่อยนะ ผม ผมแบบจะเคลียร์หอแล้วเนี่ยตอนนี้ผมอยู่ชั้นสุดท้ายแล้วด้วยสิ แต่ ว่าไงดีล่ะ มัน โอ้ยังไม่ได้หรอกครับผมว่ามันต้องอีกนิดนึงฮะ ผมอยากให้แบบทำมันเหนื่อยอีกสัก นิดนึงฮะ เดี๋ยวอีกสักแป๊บนึงเดี๋ยวผมต่อแล้วกันนะ วันนี้จะอยู่กันยาวๆหน่อย โอเคฮะ ก่อนที่เราจะไปตะลุยหอนะฮะ ผมขอเปิดพวกนี้ก่อน แป๊บนึง รู้สึกเหมือนจะมีรางดีๆอะไรกับใบเรียกหกดาวนะฮะ เบื่อเชื่อพี่เจนโน โอ้โห พอเลยฮะ ไม่เป็นไรหอคอยไม่สิ้นสุดนะ เรามาต่อกัน ที่จริงผมอยากจะทำให้มันอ่อนแอสักสามสิบนะฮะ แต่รู้สึกว่ามัน จะแบบว่า ขี้เกียจอะเอาแค่ยี่สิบก็พอ มา แล้วก็อย่าลืมฮะ key หลักในการลงหอคอย ถ้า monster มันน้อยๆเนี่ยผมแนะนำเลยครับว่าให้เอาเจลาเชลเราไปด้วย ซึ่งผมก็มีเพื่อนที่มีลาเชลในระดับ สามสิบแปด พอดีเลยฮะ ขอยืมหน่อยแล้วกันนะครับ โอเค เปิดมาก็ไม่ต้องรีรออะไรเลยฮะ ให้ทุกคนสาดนกใส่อีวานเลย ไม่ต้องรีรอ เพราะมันตีแรงเห็นไหมฮะ <laughs> โดนสวนกลับมาทีนึงหน้าแทบแหกอะ เนี่ยมันต้องกางโล่โอเค แล้วไงครับ ตัดโล่มันทิ้งไปฮะ ช่วงนี้ดองไว้ก่อนก็ได้ฮะ คือพยายามทำอะไรไปก่อนนะฮะ เพราะว่า จะยังไงยังไงก็เราก็ต้องรอ skill นกของลาเชลลีฮะ ไม่ต้องรีบนะฮะ โอเค charge forward ทุบมัน ยิงมัน โอเค พอประมาณละ เราก็ไปกันต่อเลย มังกรฟ้าทลายสิ้น เป็นหมื่นครับ ติ๊กไว้ที่นกเลยฮะตอนนี้ โอเคมา ไม่เป็นไรครับรอบนี้เพราะว่าได้ buff คุ้มครองจากจากสไปร์เรียบร้อย ไม่ตันครับ ถ้าตันเมื่อกี้เนี่ยคือ โกลาหลน่ะผมพูดได้เลยว่าโกลาหลจริงๆครับเพราะว่า ถ้าหากมันติด stun แล้วก็ทุกคนในทีมเราจะต้องเจออีวานกับคารินฆ่าตายแน่ๆ เพราะมันโจมตีแรงมาก ต่อให้มีลูดี้กับ กวนอูยืนลด damage อยู่ก็ไม่ได้ช่วยอะไรเท่าไหร่ผมบอกไว้เลย รับไป จิ้ม โอ้ยกระจอก แช่คารินไว้ก่อนก็ได้ฮะ นี่แน่จะทำให้มันฮิวอีวานที่ยืนอยู่ไม่ได้ครับ และจังหวะนี้เราจะฆ่าอีวานนะฮะ โอ้กระจอกครับ รูดี้บอก โล่ไม่แตก เอามันให้น็อกครับ นั่นแหละ จิ้มมัน เก็บนกไว้ฮะ เดี๋ยวจะได้ใช้นกตอนที่คารินแตกออกมาจากน้ำแข็งแน่นอน ผมบอกไว้เลย แล้วไงครับ แล้วไงครับ เฮ้ย น้ำแข็งจะแตกแล้ว ต้องรีบหน่อยแล้ว จิ้ม ตัดบัฟ โอเค รีบๆซ้ำ ถ้าซ้ำไม่ทันตอนนี้คือ คารินที่ออกมาจากน้ำแข็งจะ โอ้ยเนาะ โดนตันจนได้ฮะ แย่แล้ว คารินที่คารินที่ออกมาจากน้ำแข็งนี่จะแบบสุดยอดแน่ๆเลย รีบต้องรีบฆ่าอีวานก่อนนะเนี่ย เพราะว่าผมไม่สามารถอะไรได้ละ เออ เออ แต่แต่ว่าทีมผมก็ใกล้ละ แช่มันอีกแล้วแช่ เฮ้ย ไม่ต้องละ เจ็บ เจ็บ นี่แน่ นกจิกมันเลย ฟินิกซ์ ค่อยๆ อันนี้ค่อยเป็นค่อยไปก็ได้ฮะ ผมเดาแล้วมันจะต้องเล่นมุกนี้ โอเค เอาสิครับ เอาสิครับ ซัดมัน ตุยมัน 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 น้ำแข็งแตกไปเองอ่ะ ล้ม ไม่เป็นไรฮะ เพราะว่าคารินมันเป็นแค่คลิปป่าโง่ๆ เราสตันมันได้ อุ้ยเจ็บ เรียบร้อยฮะ จิ้ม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  มังกรฟ้าทลายสิ้น อือเกือบเดี้ยง โอเคนะ เอาไปเลย จัดให้ เอาไปอีก ถ้าไม่รีบปิดมันฟื้นมาฮิวตัวเองนี่ผมจะไม่ให้อภัยตัวเอง ต้องรีบละ เออ จีมันได้ไว้โอเคครับ รีบสาดนกเลยฮะ โอ้ ไม่มีประโยชน์ อือเพราะเรารอรับแล้ว รับนี่ไป วิหกเพลิงทรารม เรียบร้อยครับ ตัวอ่อนปวกเปียกกันหมด ไล่โล่ไปเท่านั้นแหละ เดี๋ยวเจาะโล่ให้นะจ๊ะ โล่เป็นรู เรียบร้อย ผมจะแช่ข้างหลังให้ได้ฮะ ถ้าหากเราแช่พวกข้างหลังไม่ได้ดิ เราจะฆ่าอีวานไม่ได้ มาสิครับ กวนอูเราไม่เคยยอมแพ้ใคร แข็งไปซะ โอเค ได้ยูริก็ยังดีอะ อย่างน้อยก็ไม่ต้องกลัวจะโดนใบอะ โอเคไปจิ้มคาริน พวกนี้มันฟื้นได้คนละรอบนะ เพราะฉะนั้นการต่อสู้นี้จะจะค่อนข้างนานนะฮะ ผมบอกไปเลยว่าค่อนข้างนาน เอาไป เอาไปเราจะจิ้มให้แหลกครับ ไปเลยมังกรฟ้าทลายสิ้น เอ้ย ไม่ตายอีก ก็กะไว้แล้วมันว่ามันจะต้องเป็นอย่างนั้น โอ้ย ดันไปติดอีวานนะ ผมกะว่าอยากจะสตันคาริน จิ้มมัน แย่เลยครั้งนี้ไม่มีใครเจาะได้ละ โลลูดี้ฮะ ไม่เป็นไร ศึกครั้งนี้แหละฮะที่ผมจะบอกว่านานมาก เฉยๆว่ะ จิ้ม เอาไป นี่แน่ ขออีกสักทีหนึ่ง เออ หิวได้หิวไป อืม ไม่ติดวุ้ย แย่แล้ว ยูริที่อยู่ในน้ำแข็งกำลังจะออกมาแล้วฮะ เดี๋ยวรอรับเลย ศึกนี้มันแน่ ผมบอกแล้ว แย่แล้วโดนตัน ทำไมมันต้องเล็งแต่ลาเชลด้วยวะ อืมแช่ไปก่อน โอเค ตอนนี้มันจะฮิวไม่ได้ แต่ถึงนั้นผมก็ไม่รู้ไงว่าจะฆ่ามันยังไง ดูแก้วหมดคีกันเลยเนี่ย หืมติดใบอีกลาเชลผม อย่างนี้แย่ละ เอาไงดีวะ ไม่ฮิวดีกว่าไหม รอให้มันฆ่าลาเชลฟื้นขึ้นมาดีกว่าผมว่า อือหือ เอาเวรแล้วลูกนี้จะฮิว เออ เออ ไม่เป็นไร นั่นแหละที่รอคอย อืม อย่าเพิ่งรีบออกมานะโว้ย นั่นแหละ โอ้โห ผมว่าศึกนี้นาน เอาสิ นานก็นานมา โอ้ยถ้าสไปไม่ติดใบนะ เยี่ยม ผมหวังอยู่ตอนนี้ละตอนเดียวคือลาเชลห้ามติดใบนะฮะ คนอื่นไม่เป็นไรอะแต่ลาเชลห้ามเด็ดขาด เฮ้ยนิดเดียว เออเอาเฮ้ย แม่งเอ้ยถ้าหากคารินแตกน้ำแข็งออกมาแล้วก็มันจะฮิวยูริแน่นอนฮะ กวนอูจะไม่ไหวละ ว่าแล้วเชียว เร็วมาก เอาดิ อย่างน้อยต้องฆ่าอีวานให้ได้ก่อนแข็งไปซะ เอาไหม อือ อย่างน้อยไม่มีคนฮิวเนี่ยผมยังได้โจมตีฟรีๆเลยบ่อยๆอยู่อะ แม่งเอ้ยนิดเดียว เอาอีวานให้ตายก่อนทุกคนหลังจากนั้นพวกนั้นจะตัวนิ่มมาก เออจิกมัน อย่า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 ใบ้นะใบ้จนได้ว่าแล้วเชียว ใบ้กันทุกคนเลยแหละ เวละ โอ้ยกวนอูไม่ได้สติเรียบร้อย ไม่เป็นไร ไม่ต้องห่วงกวนอู เอ้ยกอดทนได้ นั่นแหละ มาแล้วจ้า มังกรฟ้าทะลาย สิ้น นี่เป็นไงล่ะกลับมาอย่างพระเอกครับทีนี้พวกมันจะบางลง ไม่ยอมให้คารินตายหรอกเว้ย แย่ ยังเอาติดใบเวนเลย ไม่เป็นไรสไปแช่มัน ไม่มีวัน ไปตายซะเออแข็งไว้ก็ก่อนก็ดีเหมือนกัน แม่งหิวทะลุน้ำแข็งได้ด้วย ไม่ยอม เออ ขังมันไว้ก่อนขังมันไว้ก่อน นั่นแหละใส่มันโอ้สไปซัดเป็นชุดครับฟื้นฟูสภาพโอ้โหครับนี่ครับ นี่แหละที่ผมรอคอย ผมรอเวลาที่จะโดน วีหกเพลิงทรารมซ้ำเข้าไปเออทีนี้ก็บางหมดแล้ว แช่แม่งเลย ทีนี้ไม่มีใครช่วยแล้วนะยูริเหลือเธอคนเดียว ตัวปัญหาอย่างเธอมันสมควรโดนกำจัด รายแรกด้วยซ้ำไป เออ อืมไม่รู้สึกอืม อืม มาซัดเป็นชุดซัดเป็นชุดโอ้โห อือ อือ รีบป้องกันเร็ว เออ เอาไหม เอาเปล่าตัวเอง หยุดซ่าไปเลยครับ บอกเลย เอาโดนใบเฮ้ยไม่เป็นไร ฟื้นฟูก่อนเดี๋ยวตายฮะ โอเค นี่แน่ เออ เอามา มึงยิงสวนกูเหรอ คิดว่ามึงเป็นใคร เออ เอาไป เอาละนะ จิก อือหือ เรียบร้อย นี่ก็กลายเป็นตัวกระจอกละ โดนใบเว้ย โดนใบกันหมดเลย เดี๋ยวไปรูดี้ ดีมาก ถ้ารูดี้ไม่โดนใบนี่ผมยังพอวางใจได้ รูดี้เขาโหด นะแจ๊ รีบปิดดีกว่า นี่ไงครับ ตันไป อืม ฟาด ฟาด มันต้องฟื้นผมรู้ เพราะฉะนั้น charge forward อือ เล็งเราเหรอ เราไปทำอะไรให้เธอ โอ้ยนก นก ยังยังใช้นกจิกไม่ได้ เอาสิครับ เหลือเธอคนเดียวแล้วตอนนี้ เอา เอา เอาเหรอ ไม่รู้สึกครับ วิหกเพิง นี่แน่ เรียบร้อย ชนะแล้ว ชนะแล้วฮะ อืม ไม่รู้สึก ไม่รู้สึก อืม เป็นหมื่น โอ้ยเนาะ มาเลือกหกดาวฮะ เอาตัวอะไรดี ผมตอนแรกผมว่าจะเอาคารินมาเป็นสี่สิบเลย แต่ผมว่าไม่เอาดีกว่า นะฮะ ขอเป็น เอาเป็น เอาเป็นใครดี ผมอยากได้พี่เสี่ยว ไม่มีเจ้านายอ่ะ <laughs> ไม่ก็เอาเป็นเดซี่ดีกว่า เดซี่รู้สึกจะรุ่งกว่าตอนนี้ แต่พี่เสี่ยวนี่จำเป็นเหมือนกันนะ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมค่อยปั้น โอเค ตอนนี้เราก็บรรลุหอชั้นสุดท้ายแล้วฮะ แล้วก็ได้เดซี่มาปลด limit ให้ผมด้วย เจ๋ง ทีนี้ก็ไม่จำเป็นต้องไต่แล้วเหนื่อย โอเค เดซี่อยู่ไหนจ้า โอเคจ้า ถึงเวลาข้ามขีดจำกัดครับ นี่ก็สามหกแล้วนะจ๊ะตัวเอง ยังไม่ได้บวกให้เลยฮะ ยัง ยังไม่บวกห้า บวกศูนย์เลย โอเค เรียบร้อย เอาเวน เกมค้าง แป๊บนึงฮะ โอเค เมื่อกี้แบบเกมค้างไป โอเค วันนี้คือมันเป็นวันใหม่แล้ว ผมจะขอเปิดวันนี้รวมรวบยอดไปด้วยเลยฮะ ก็คือสองวันในคลิปเดียว โอเค ผมจะเริ่มเปิดช่องดำจากตรงนี้นะฮะ มันใกล้แล้วแหละ ช่องดำนี่ผมขอเปิดสุ่มเลยแล้วกันนะ ไม่ต้องเป็น ไม่จำเป็นต้องเป็นแบบหลักการอะไรละ ไม่ต้องเสริมหลักการแล้วด้วย ตอนนี้มันต้องอยู่ที่ไหนสักแห่งแถวๆนี้แหละ ผม ผมสัมผัสได้ ขอบขอบหรือเปล่าวะ โอเค สำหรับวันนี้ก็ยังไม่ได้ฮะ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะต้องพอแค่นี้ก่อนฮะ ไว้มาต่อกันในวันอื่นนะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีฮะ